สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแดงพามาขยายพันธุ์เบอร์เบิ้ลมาร์คนะคะ เป็นต้นไม้ที่ มีความด่างนะคะ แล้วก็มีความสวยปลูกง่ายๆเลยนะคะ คุณแดงก็ปลูกไว้ในสแลม 50% ในสวนน้อยๆนี่นะคะ ไปดูสิปลูกไว้ตรงไหน อันนี้เป็น ตระกูลพลูนะคะ เป็นอีพีด่างขาว กำลังขึ้นต่อแล้วนะคะ นี่มาดู เบอร์เบิ้ลมาร์คนะคะ อันนี้แดงซื้อมาพุ่มเดียว ก็เขาโตเร็วซื้อมาแค่3 เดือนนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วได้หลายกิ่งแล้วนะคะ อันนี้ถูกตัดออกไป สวยๆก็ตัดออกไปแล้วก็แต่ง สีเขียวก็ออกนะคะ ให้เหลือแต่ใบ สวยๆ เดี๋ยววันนี้คุณแดงจะ เอาไปขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าเรามีสักต้น อยากให้เขามีหลายๆต้นก็ทำแบบนี้นะคะ พอเขามีกิ่งเนี่ย ก็ลักษณะเขามีกิ่ง จะมีรากก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็ตัดออกมา เนี่ยแค่นี้อันนี้ไม่มีรากเลยนะคะ แต่เขาก็เป็น เดี๋ยวไปดูกันว่า แดงขยายพันธุ์อย่างไร มาดูกันในนี้ก็เตรียม น้ำยาเร่งรากนะคะ เอาแช่ไว้ก่อน ใบแรกเขาเขียวนะคะ ใบที่สองนี้เขาด่างสวย นี่เรามาเตรียมดินกัน ดินเนี่ย จะเป็นดินอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่แฉะนะ พอบีบเขาเนี่ยเขาก็ ไม่มีน้ำหยด แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำด้วยนะคะ วิธีการนี้เราเรียกว่าการควบแน่น การควบแน่นที่แบบว่า เขาสามารถจะรีบงอกรากออกมาเพื่อว่าจะอยู่รอดนะคะ ไม่ใส่น้ำแฉะ ใส่น้ำนิดหน่อย พอหมาดๆแล้วก็อัดให้แน่น ดินอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ายกเว้นดินเหนียวเนาะ เสร็จแล้วเราก็เจาะตรงกลาง เป็นดินร่วน ดินร่วน เป็นดินปลูกธรรมดานี่ก็ได้นะคะ เจาะรูตรงกลางแล้วก็เสียบกิ่งของเราที่ แช่เข้าไว้ไม่ต้องแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้ ก็ติดหมดนะคะกดบริเวณที่เป็นคอระหว่าง ดินกับ ตัวกิ่งของเขาเนี่ยให้แน่นนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้เลยไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ พืชเนี่ยเขาก็กลัวตายเขาก็ต้อง รีบงอกรากออกมา เนี่ยพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ ปิดให้สนิทเลยนะคะด้วยเทปพวกนี้นะคะเป็นใสก็ได้หรือจะเป็น พวก กาวหนังช้างอะไรแบบนี้ที่ว่าให้เขาติดนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าไม่ให้ ความชื้นด้านในเนี่ยออกมา เขามีความชื้นเพียงเล็กน้อยเขาก็จะอาศัยความชื้นอันนั้น ต้องใช้เป็นแก้วที่โปร่งๆนะคะเพราะว่าเขาจะได้ ปรุงอาหารได้ เนี่ยเขาจะปรุงอาหารเพื่อว่าจะไปสร้างรากนะคะ เนี่ยแบบนี้ตั้งเข้าไว้ เราต้องเขียนวันที่ไว้ว่าประมาณเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ แดงก็เขียนวันที่เข้าไว้เดี๋ยวจะพาไปดูที่ ทำไว้แล้วนะคะว่า เกิดรากจริงไหม นี่อันนี้คุณแดงทำเข้าไว้แล้วนะคะนี่เกิดรากแล้วนะคะอันนี้เราจะขยายพันธุ์ได้แล้วเอามาปลูกได้แล้วนะคะ ดูซิใบเขานี่ ไม่ไปยังไงเลยนะคะ เขาก็จะไม่โตขึ้นแล้วก็เขาจะไปสร้างราก นี่ นะคะ เขามีรากอันนี้เอาไปปลูกได้เลย ใบยังสดดียังสวยดีอยู่ค่ะ อันนี้เป็นใบเขียวก็จะปรุงอาหารได้ดี เดี๋ยวเราออกมา ประเภทนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับพวกพลูด่างพวกนั้นนะคะเขาก็จะเป็นง่าย เป็นพุ่มแล้วเขาจะสวย บีบบีบดันดันนะคะเนี่ยดันก้นแล้วเขาก็ จะออกมา นี่นะคะรากเต็มเลยพร้อมที่จะเอาไปปลูกแล้ว เดี๋ยวนี้คุณแดงจะใส่กระถางนี้ไปก่อนนะคะ ให้เขาโตอีกสักแป๊บหนึ่งให้ราก เต็มๆถึงจะเปลี่ยนกระถาง เอาไว้ประดับบ้านเรือนนะคะ แล้วก็ สามารถขายได้ ถึงว่าราคาไม่พอแพงแต่ว่า เขามีความงามตรงที่ว่าเขา มีความด่าง ปลูกแค่นี้เอาไว้ในที่ร่มเงานะคะ ในใต้แสลมเนี่ยเขาก็จะ ขยายพันธุ์ได้อีก เดี๋ยวเขาก็แตก กิ่งเขาจะอ่อนหน่อย เราก็ต้อง ให้เขาทรงตัวเพราะว่าตอนรดน้ำเนี่ยเราใช้คุณแดงใช้สายยาง เขาก็จะแรงหน่อยจะทำให้รากของเขาเนี่ย ที่กำลังเจริญเนี่ยเกิดการหยุดชะงักนะคะ เราก็ต้อง จัดให้เขาแบบ ต้นอยู่ที่ไปก่อน ให้เขาทรงตัวได้แล้วเขาก็จะ ตั้งตัวของเขาเองได้ น้ำที่เราใส่ น้ำยาเร่งรากเข้าไว้เนี่ยเราสามารถเอามารดได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปตั้งเนี่ยเราก็ต้องเอาน้ำมาแช่เขาสักพักหนึ่ง ให้วัสดุที่ปลูกของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ เนี่ยเราก็เอาไปตั้งไว้ในที่เหมาะๆ ก็ประดับสวนได้เลย ประดับได้เลย คราวนี้มาดู ในส่วนที่คุณแดงทำเข้าไว้ ซื้อมาต้นเดียวเนี่ยคุณแดงก็ขยายได้ หลายหน่อแล้วนะคะ อันนี้ก็อะไรก็ พี่หวงหวงที่แบบไม่ค่อยโตหน้าหนาวคุณแดงก็เอามาใส่เข้าไว้ อันนี้เป็น ดูสิ อันนี้ไม่ได้ล็อกแต่ว่าเขาอยู่เลยนะคะ นี่เขียวดีเลย กิ่งนี้เป็นกิ่งของฟาแลนนะคะ ดูเขียวสดใสดีน่าจะติดนะคะ เดี๋ยวแดงพามาดูหลายๆต้นของเบอร์เบิ้ลมาร์คที่คุณแดงทำไว้ นี่วันที่ 24 มกราคม เขาก็ยังไม่แตกนะคะ วิธีการเดียวกันกับที่ทำให้ดู มีบางต้นแตกแล้ว เนี่ยมาดูต้นนี้ 13 มกราคม 20 กว่าวันนะคะ เขาก็จะแตกแล้วนี่เห็นไหมคะ มีรากแล้ว เนี่ยรอให้รากใหญ่อีกนิดนึง ค่อยเอาลงกระถาง นี่ลายสวยเลยนะคะ ถ้าเราขยายพันธุ์เป็น เราก็จะได้ต้นไม้ที่เราซื้อมา หลายๆต้นนะคะ เวลาก็จะทำให้นี่ อันนี้แตกนิดหน่อย เวลาทำให้เรามีต้นไม้เพิ่ม จะแบ่งให้เพื่อนหรือจะ ขายก็ได้นะคะ ลองทำกันดู เคล็ดลับการ ควบแน่นง่ายๆเลย นี่พืชหลายชนิดที่ เป็นพวกบอนพวกอะไรแดงก็จะ ถ้าเลี้ยงเขาง่ายๆ ไม่ต้องรดน้ำต้นเล็กๆเนี่ย ก็ใช้วิธีการควบแน่นทั้งหมดเลย อันนี้เป็นต้นที่ทำข้างต้นนะคะ นี่คุณแดงมาไว้บริเวณเดียวกันที่มี แดดส่องบ้างนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ ปรุงอาหารเร็วๆ ลองทำกันนะคะ การชำเบอร์เบิ้ลมาร์คง่ายๆจาก ครูแดงปลูกต้นไม้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าติดตามหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ